สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2568 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่กษัตริย์วิลเลมอเล็กซานเดอร์แห่งเนเธอร์แลนด์ที่ออกมาเตือนว่าทวีปยุโรปอาจประมาทกับแนวคิดสันติภาพถาวรเกินไป โดยพระองค์ได้ตรัสว่าพวกเราอาจเคยคิดว่าสันติภาพและเสรีภาพจะอยู่กับเราเสมอไป แต่น่าเสียดายที่สถานการณ์ในยูเครนและความขัดแย้งอื่นๆแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่เช่นนั้นโดยพระองค์ตรัสที่ค่ายทหารตามรายงานของ The Telegraph พร้อมเน้นว่าหากเราไม่เตรียมพร้อมเราก็จะไม่สามารถรักษาสันติภาพและความมั่นคงได้นอกจากนี้เนเธอร์แลนด์ก็จำเป็นต้องฟื้นฟูอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและต้องสามารถกลับมาผลิตยุทโธปกรณ์สำหรับสถานการณ์สงครามได้อีกครั้งโดยตรัสอย่างชัดเจนว่าเราจำเป็นต้องติดอาวุธหากต้องการรักษาความปลอดภัยของประเทศ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานกับทหารและผู้ผลิตอาวุธพระองค์ระบุว่าเนเธอร์แลนด์จะเน้นการพัฒนาโดรนเพื่อต่อสู้กับโดรนซึ่งมีบทบาทสำคัญในสนามรบโดยหนึ่งในเป้าหมายสำคัญคือการมีโดรนที่สามารถดูแลความปลอดภัยของการประชุมสุดยอดเนโตในเดือนมิถุนายนที่จะจัดขึ้นที่กรุงเฮกให้ได้ค่ะ ไปต่อกันที่ผู้นำโลกและคริสตศาสนิกชนนิกายโรมันคาทอลิกที่ร่วมส่งเสด็จสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสในพิธีศพที่เน้นถึงความห่วงใยต่อผู้ที่อยู่ชายขอบที่สุดสะท้อนถึงความปรารถนาในบทบาทของพระองค์ในฐานะศาสนาจารย์ถึงแม้ประธานาธิบดีและเจ้าชายจากหลายประเทศจะร่วมพิธีมิสซาในจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์แต่ผู้ต้องขังและผู้อพยพจะเป็นผู้ต้อนรับพระศพของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสณมหาวิหารอีกแห่งที่อยู่อีกฟากของกรุงโรมซึ่งจะเป็นสถานที่ฝังพระศพ ประชาชนราว 250,000 คนหลั่งไหลมาร่วมพิธีศพในวันฤดูใบไม้ผลิซึ่งเดิมมีกำหนดจัดพิธีเฉลิมฉลองปีศักดิ์สิทธิ์สำหรับเยาวชนโดยเพราะมีเยาวชนจำนวนมากเข้าร่วมพิธีอันเคร่งขรึมจึงยังคงรักษาบรรยากาศไว้โดยมีผู้ร่วมไว้อาลัยถ่ายภาพเซลฟี่ท่ามกลางเพลงบทสวดขณะที่หีบพระศพไม้เรียบง่ายของพระองค์ถูกนำออกมาจากมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์เพื่อเริ่มพิธีมิสซา พระคาร์ดินัลโจวานนี บาติสตาเรอายุ 91 ปีซึ่งเป็นคณบดีแห่งคณะพระคาร์ดินัลกล่าวสุนทรพจน์ยกย่องสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสว่าเป็นผู้นำของประชาชนเป็นศาสนาจารย์ที่รู้จักวิธีสื่อสารกับผู้ที่ต่ำต้อยที่สุดในหมู่เราโดยสไตล์ที่ไม่เป็นทางการและเป็นธรรมชาติโดยหัวใจของภารกิจของพระองค์คือความเชื่อมั่นว่าศาสนจักรคือบ้านสำหรับทุกคนบ้านที่เปิดประตูต้อนรับเสมอ ไปต่อกันที่ดมิทรี เปสคอฟค่ะซึ่งเป็นโฆษกของเครมลินระบุว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้รับรายงานจากนายพลวาเลรี เกราซิมอฟซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเกี่ยวกับความสำเร็จของปฏิบัติการปลดปล่อยภูมิภาคเคิร์สจากกลุ่มชาตินิยมยูเครนที่ถูกระบุว่าเป็นกลุ่มหัวรุนแรงเกราซิมอฟรายงานว่าหมู่บ้านกอเนาซึ่งเป็นพื้นที่ตั้งถิ่นฐานสุดท้ายในภูมิภาคเคิร์สได้รับการปลดปล่อยจากกองทัพยูเครนเมื่อวานนี้ทำให้การรุกคืบของฝ่ายยูเครนล้มเหลวอย่างสมบูรณ์ปูตินแสดงความยินดีต่อกำลังพลนักรบและผู้บัญชาการทุกนายที่มีส่วนร่วมในภารกิจปลดปล่อยภูมิภาคเคิร์สพร้อมระบุว่าการผจญภัยของเคียฟสิ้นสุดลงแล้วโดยสมบูรณ์พร้อมเสริมว่าความพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิงของศัตรูในแนวชายแดนเคิร์สจะเปิดทางให้กองทัพรัสเซียสามารถปฏิบัติการต่อในแนวรบสำคัญอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ไปต่อกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐอย่างสกอตต์เบสเซนที่เรียกร้องให้มาซาโตะคันดะซึ่งเป็นประธานธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ ADB ดำเนินมาตรการที่เป็นรูปธรรมเพื่อนำไปสู่การยุติการปล่อยเงินกู้ให้กับจีนระหว่างการประชุมทวิภาคีทั้งสองฝ่ายเบสเซนได้เน้นย้ำถึงความจำเป็นในการกำหนดกลยุทธ์ด้านพลังงานที่ครอบคลุมทุกแนวทางพร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคันดะเกี่ยวกับการสนับสนุนเงินทุนสำหรับโครงการพลังงานนิวเคลียร์เพื่อการพลเรือน เบสเซนได้เรียกร้องให้ประธานคันดะดำเนินขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมเพื่อวางแนวทางที่ชัดเจนให้จีนปรับสถานะออกจากการเป็นผู้กู้ยืมจาก ADB และได้เน้นย้ำถึงคุณค่าของงานของธนาคารในแนวปฏิบัติการจัดซื้อจัดจ้างที่ยึดหลักมูลค่าที่ดีที่สุด การเรียกร้องดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงนโยบายของสหรัฐที่พยายามลดบทบาทของจีนในองค์กรการเงินระหว่างประเทศโดยมองว่าจีนมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกควรหยุดรับความช่วยเหลือทางการเงินจากสถาบันที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการพัฒนาและเปลี่ยนสถานะไปเป็นประเทศผู้ให้ความช่วยเหลือแทนค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่รายงานราคาทองคำที่อาจพุ่งแตะ 6,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ภายในสิ้นสุดวาระการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นความเห็นของแฟรงค์ โฮมส์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ US Global Investors และประธานบริหารของ Hive Digital Technologies โดยโฮมส์ระบุว่าการปรับตัวขึ้นอย่างแรงของทองคำมีปัจจัยขับเคลื่อนจากการปรับโครงสร้างระบบการเงินโลกครั้งใหญ่การลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์และการเร่งสะสมทองคำของประเทศต่างๆโดยเฉพาะจีนซึ่งเขามองว่าเป้าหมายราคาทองคำจะอยู่ที่ 6,000 ดอลลาร์ในช่วงที่ประธานาธิบดีทรัมป์ดำรงตำแหน่งหากภาษีนำเข้าเพิ่มขึ้นร้อยละ 25 ก็จะส่งผลให้ดอลลาร์ต้องอ่อนค่าลงร้อยละ 25 เช่นกันสำหรับทองคำรักษาระดับอยู่ที่ประมาณ 3,300 ดอลลาร์ต่อออนซ์เมื่อวันศุกร์ค่ะหลังจากแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 1,509 ดอลลาร์เมื่อต้นสัปดาห์ ก่อนที่จะปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็วถึง 200 ดอลลาร์ ซึ่ง JP Morgan คาดการณ์ว่าทองคำจะแตะระดับ 4,000 ดอลลาร์ภายใน 12 เดือน แต่โฮมส์มองว่ามีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นไปอีก หากธนาคารกลางทั่วโลกยังคงเดินหน้าสะสมทองคำอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัย รายงานค่ะ